สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาอ่าดูแลต้นโชคเก้าชั้นด่างกันนะจ๊ะ ต้นโชคเก้าชั้นด่างต้นนี้ก็แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ไปรื้อออกมาจากในป่าดงดิบค่ะ เราก็มีหลายต้นเนาะปลูกปลูกแล้วก็กองรวมๆกันไว้ค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแล ต้นนี้จะเป็นดำนะจ๊ะอ่าโชคเก้าชั้นดำค่ะ ตอนแม่น้อง เอ ที เอ็ม อ่าได้มาจากสวนที่เชียงใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น กิ่งแรกๆของเขาค่ะเห็นไหมคะดำชมพูนะคะ สวย โชคเก้าชั้นนี่ก็ชอบแสงนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงในร่มอ่ะเขาไม่ค่อยมีมีสีค่ะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็เลยเอาออกไปออกแดดเนาะ พอออกแดดก็เริ่มมีสีเริ่มกัดสีเข้มค่ะ ลองดูสองต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่าเปลี่ยนมุมให้ ให้กับออกอ่าโชคเก้าชั้นด่างกันนะคะ นี่อันนี้ก็ กำลังกัดสีค่ะ ก็รอดูฟอร์มเขานะคะว่าถ้าเขาฟอร์มโตขึ้นมาน่ะ เขาจะกัดสีได้ขนาดไหนเนาะ อันนี้เราก็จะมามาใส่มูลไส้เดือนนะคะ เราก็มาเพิ่มวัสดุปลูกให้ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยโชคเก้าชั้นหน่อยค่ะ เราก็จะใส่มูลไส้เดือนแล้วก็อ่า มูลไส้เดือนกับ ปุ๋ยอินทรีย์นะจ๊ะ ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติค่ะ ไปแบ่งที่บ้านยายมาเนาะไม่มีลงทุนเลย <laughs> เดี๋ยวกลับไปปีใหม่ก็จะไปจัดการอ่าปุ๋ยมาสักสองสามกระปุกค่ะ เราก็ใช้สิ่งที่มีใกล้ๆตัวนะ ไม่ต้องมากมาย อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะจ๊ะ เราก็โรยรอบๆเลยค่ะ อย่างนี้นะ สักสักแค่นี้ก็พอสักสองครั้งนะคะ รอบๆไว้อย่างนี้เนาะอ่า เสร็จแล้วเราก็จะใส่มูลไส้เดือนให้ ต้นโชคเก้าชั้นด่างจ้ะ เนี่ยด่างสวยมากๆเลยนะคะ ดูสิ เนี่ยใบใหม่มาก็กลางสวยเนาะ เดี๋ยวแม่น้อง เอ ที เอ็ม จะหามุมไว้โชคเก้าชั้น แล้วจะเปลี่ยนเปลี่ยนสแลนเป็นสแลนสีขาวเงินนะคะ เพื่อที่แสงเขาส่งมาก็จะได้อ่าทำให้เขากัดสีได้นะคะ เขาอาจเขาอาจจะชอบแดดนะคะ เราแดดแบบ สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เราก็ใส่มูลไส้เดือนให้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลก็ ใส่มูลไส้เดือนก่อนนะ เดี๋ยวสักประมาณช่วงไหนเราหยุดงานเราก็จะ จัดการ ซื้อดินซื้ออะไรแล้วก็มาผสมดินปลูกใหม่เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้ค่ะ อัพไซส์กระถาง ตอนนี้ก็ได้บำรุงดูแลค่ะ มูลไส้เดือนนี่เราจะเลี้ยงเองเป็นมูลไส้เดือนสดนะจ๊ะ มูลไส้เดือนสดของสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ค่ะ เนี่ยแล้วเราก็พรวนดินค่ะ เราก็จัดการพรวนดินแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย พอเราพรวนพรวนดินพรวนดินเสร็จแล้วเดี๋ยว เราก็จะนำน้องรดน้ำด้วยอ่าฮอร์โมนนมสดนะคะ ฮอร์โมนนมสด ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เราไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ อันนี้ที่จริงก็ เขาก็รากน่าจะเริ่มเริ่มวนเต็มกระถางแล้วเนาะแต่แม่น้อง เอ ที เอ็ม ยังแบบ ยังไม่ได้ดูกระถางใหม่ใส่ให้นะคะ เพราะว่าโชคเก้าชั้นก็เลี้ยงไว้ประมาณสิบกว่าแม่เนาะที่สวน แต่ว่าสีสีของโชคเก้าชั้นน่ะเขาจะ drop ลงนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แสงที่เพียงพอเนาะเพราะว่าโชคเก้าชั้นน่ะเขาจะชอบแสงมากๆเลยค่ะ เราก็เลยจะต้องเดี๋ยวหามุมให้น้องอยู่ใหม่เนาะ วันนี้แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็พาทุกคนมา อ่านำมูลไส้เดือนกับปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ใส่ให้กับต้นโชคเก้าชั้นของเราเนาะ อาจจะแบบเป็นคนหัดเลี้ยงไม้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้อะไรมากมายเนาะเราก็อาศัยครูพักลักจำนี่แหละค่ะ ดูสวนต่างๆเนาะเราก็แค่ไม่หยุดลงมือทำนะคะ ก็เลี้ยงไม้มา สี่ห้า ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มฮิตๆกันนะเนาะเราก็เก็บสะสมแล้วก็ทำไม้มาเรื่อยๆค่ะ อาคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคน นี่แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็ได้โชคเก้าชั้น อ่า อ่า ตั้งแม่ไว้ในสวนอีกหนึ่งแม่ค่ะ แล้วเราก็นำน้องไปลดฮอร์โมนกับจุลินทรีย์ ฮอร์โมนนมสดกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะอาคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคน ฝากสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ